ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าระยะเวลาที่เหลือเนี่ย มันเป็นบทพิสูจน์อย่างสำคัญของพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณชินวัตรคราวนี้ว่าจะสร้างผลงานเนี่ยได้หรือเปล่าจะไปมัวรอกินบุญเก่า30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหรือการปราบปรามยาเสพติด อะไรเหมือนเก่าไม่ได้แล้วต้องยอมรับนะตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องกินบุญเก่าแท้ๆนะครับ และบุญเก่าเนี่ย มันก็กำลังจะหมดไป แต่บุญใหม่พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ได้สร้างขึ้นมาเลย ผมว่า ครั้งนี้เนี่ย เป็นสงครามทางการเมืองครั้งสุดท้ายของตระกูลคุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยที่สำคัญที่สุดเนี่ย เอาลูกมาเล่นเป็นนายกเองมันก็เหมือนตัวคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละ และถ้าเอาลูกมาเล่นแล้ว ทำไม่ได้หรือพลาด ผมว่า งานนี้ถูกกินทั้งกระดานถูกกินทั้งตระกูลถูกกินทั้งพรรคเพื่อไทยเลยเพราะอะไรครับ พูดจาปราศัยหาเสียงตลอดจนแถลงนโยบายไว้เยอะแยะแต่ทำไม่ได้เนี่ยคนเขาจะรู้สึกอย่างไร เพราะคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เป็นความหวังของคนไทยที่นิยมชมชอบในตัวคุณทักษิณเขาคาดหวังในตัวคุณทักษิณเนี่ยสูงมากตอนสมัยที่คุณทักษิณยังอยู่ต่างประเทศเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยมันก็โอเคได้เพราะก็ถือว่าตัวคุณทักษิณไม่ได้มาเองทักษิณคิดเพื่อไทยทำ แต่วันนี้คุณทักษิณลงมาเองอยู่ในประเทศไทยและตัวลูกของคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าทำไม่ได้ งานนี้เจ๊งกระบงแน่นอนแม้แต่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เห็นไหมครับ ว่าจะแลนสไลด์ เอาเข้าจริงๆมันไม่แลนสไลด์เนี่ย เวลาที่เหลือเนี่ย จะมาละเหยลอยชายเหมือน2 ปีที่ผ่านมานี้มันไม่ได้นะครับ ผมว่ามันต้อง speed ต้องรีบเร่งผลงานต้องรีบเอาผลงานออกมา ให้ประชาชนเนี่ยเขาชัยโยโห่ร้องเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง จะให้เขามารอคอยบอกว่ารอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ประชาชนเนี่ยเขาหมดเวลาที่จะรอคอยเหมือน2 ปีที่ผ่านมา ดังนั้น คุณทักษิณเท่านั้นนะครับเท่าที่ผมเห็น ว่าเป็นคนที่มีบารมีมีพลังมีความพร้อม ที่จะขับเคลื่อนต่อการทำงานในเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่มันเหลือนั้นน้อยนิดมากเลยครับ จึงต้องเร่งปรับเปลี่ยนในเรื่องดังต่อไปนี้ในทันทีทันใด หนึ่ง ต้องปรับครม.ต้องรีบเลยนะ อย่ามามัวยึกยักชักช้าอยู่เพราะตัวครม.นั้นเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงาน ที่แล้วมาอาจจะมีเงื่อนไขทางการเมือง จึงทำให้การปรับเปลี่ยนหรือการจัดตั้งครม.นั้นอาจจะไม่ตรงตัวตรงฝาตรงจุดตรงงานนะ ต่อไปนี้ อำนาจทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่พรรคเพื่อไทยต้องรีบกระชับกำกับอำนาจให้งานถูกตัวถูกคนถูกงานเพื่อจะเร่งเอาผลงานออกมาเอาครม.นั่นแหละครับเป็นหัวหอกในการทำงานจะปรับก็ต้องรีบปรับทันทีครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงใดคนใดเลิกเกรงใจครับต้องเกรงใจประชาชนให้มากๆ 2. ปรับพรรคครับคำว่าปรับพรรค ไม่ได้หมายความว่าเอาพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นออกไปแต่เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าในพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั้น มันมีจำนวนสสเนี่ยไม่แน่นอนบางคนมีพรรคการเมืองแล้วอ้างว่ามีสสจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่แท้ที่จริง มันอาจจะไม่ใช่มีอีแอบมีกาฝากอยู่หรือบางพรรคแยกแตกตัวมาจากอีกพรรคหนึ่งบอกว่ามีสสจำนวนเท่านั้นเท่านี้ผมว่าตอนนี้จัดแถว เอากันให้จริงจังว่ามีมือมีเสียงจริงหรือเปล่าแต่ละพรรคแต่ละคนเพื่อจะได้ปรับครม.ให้ถูกที่ถูกทางและจำนวนสสที่จะยกมือสนับสนุนในสภามันจะได้ชัดเจน การทำงานในสภามันจะได้คล่องตัวไม่ใช่อีหลักอีเหลือเหมือนทุกวันว่าแต่ละพรรคนั้นมีตัวจริงเสียงจริงเท่าใดตรงนี้ต้องชัดประการที่3ปรับการทำงานต้องให้การทำงานเนี่ยไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันมีเอกภาพในการทำงานไม่ใช่ไปคนละทิศคนละทางต่างคนต่างว่าต่างคนต่างทำต่างคนต่างกระทรวงรัฐมนตรีที่โลกลืม รัฐมนตรีที่ไม่มีผลงานเลิกเสียทีครับคนไหนไม่มีผลงานคนไหนไม่ได้ทำงานหรือประเภทรูทีนเปิดงานเปิดป้ายไล่ออกไปเลยครับนี่แหละครับผมว่าจะได้ใจกับพี่น้องประชาชนประการที่4ปรับข้าราชการประจำข้าราชการประจำเนี่ยเป็นคนที่จะนำนโยบายต่างๆของรัฐบาลไปปฏิบัติแล้ว เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนผลงานจะปรากฏก็อยู่ที่ ข้าราชการประจำ แต่อย่าลืม ข้าราชการประจำบางคน9 ปีอยู่กับรัฐบาลเก่าอยู่กับคนอื่นเติบโตมากับคนอื่น ก็เลยรู้สึกยึกยึกยักยักหันลีหันขวางไม่ได้เต็มร้อยรัฐบาลชุดนี้ต้องสำรวจตรวจแถวข้าราชการประจำให้ชัดเจนคนไหนเกียร์ว่างคนไหนไม่สนองงานจัดการจะโยกจะย้ายไปไหนก็เอาเลยครับ เราเวลาเหลือน้อยแล้วนี่จะมามัวเกรงใจเขาอยู่ทำไมและคนไหน ที่กล้าทำคนไหนที่พร้อมที่จะสนองงานและคนไหนที่ทำงานดี เอาเลยครับ เราเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางและเอาคนที่ทำงานเพื่อประชาชนเอามาเลยครับ นี่แหละครับมันถึงจะเป็นการทำงานที่แบบว่าฝ่ายการเมืองก็มีนโยบายที่ดีและผลงานที่จะปรากฏก็อยู่ที่ฝ่ายประจำประการที่ 5 ปรับการเมืองระดับท้องถิ่นอันนี้สำคัญนะครับอบต.อบจ.เทศบาล เขาใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนคนที่จะทำงานแล้วถึงประชาชนแบบหายใจลดต้นคอนี่ก็คืออบต.อบจ.เทศบาล ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผลงานของรัฐบาลในระดับบนจะดีเลอเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน แต่การเมืองระดับท้องถิ่นไม่สนองนโยบายมันก็ไม่ถึงชาวบ้านแล้วก็อาจจะล้มเหลว ดังนั้นต้องพยายาม เอาการเมืองระดับท้องถิ่นมาสนับสนุนมาสนองงานและมาส่งเสริมเติมให้การขับเคลื่อนการเมืองระดับประเทศและระดับท้องถิ่นระดับชาวบ้านระดับรากหญ้าไปด้วยกันต้องรีบต้องเร่งอย่าขับเคลื่อนเฉพาะส่วนกลางแต่ต่างจังหวัดไปไม่ถึงอย่างนี้ผลงานก็จะไม่สำลิดครับ 6. ปรับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศเวลาที่เหลือเนี่ยมันต้องมาไล่เลียงดูนะครับว่าเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศที่จะต้องเร่งรีบทำในขณะนี้คือเรื่องอะไร อย่าไปเที่ยวเอาไปดาดดื่นไปหมดแล้วผลงานไม่ปรากฏ ต้องให้ชัดต้องให้แน่ตอนนี้ปัญหาสำคัญคืออะไรครับปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องปัญหาเงินทองปัญหาการค้าขายปัญหาการท่องเที่ยวปัญหาการทำมาหากินความลำบากยากจนเศรษฐกิจตกต่ำโอดโอยครวญครางกันทั้งประเทศแล้วรัฐบาลบอกว่ารอนู่นรอนี่กำลังจะแก้นู่นแก้นี่ดิจิตอลวอลเล็ตมาแล้วจะทำได้ มันก็เงียบเงียบไม่ได้มีผลเลยครับเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ กองทัพมันเดินด้วยท้อง ทุกคนต้องกินทุกคนหิวถ้ารัฐบาลแก้เรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ผมว่านี่ก็เป็นการฆ่าตัวตายของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรเพราะคุณทักษิณนั้นประชาชนแฟนคลับของเขานั้นนิยมชมชอบในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกองทุนหมู่บ้านนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระดับรากหญ้าแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงคุณทักษิณมาเองทำไม เขายังลำบากยากจนทำไมเงินทองไม่คล่องมือเหมือนเก่า นี่แหละครับ มันจะเป็นการฆ่าตัวคุณทักษิณเองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ประชาชนเขาบ่นไปทั่วว่าโอ้โหข้าวของนี่มันแพงไปทุกแห่งทุกหนรายได้มันก็ไม่พอกับรายจ่ายเรียกว่าหาเช้ายังไม่พอกินค่ำเลยเนี่ยเขาบ่นกันหมดสาธารณูปโภคน้ำไฟนี่มันก็แพงสุดๆเลยนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ผมถึงบอกว่าคุณทักษิณเคยทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟู และวันนี้ ถ้าไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูได้หรือกระเตื้องได้ มันเหมือนกับเป็น หอกที่กลับมาทิ่มตำคุณทักษิณนะครับเรื่องนี้ผมถือว่าเรื่องใหญ่และเวลาเนี่ยมันเหลือจำกัดมากมันเหมือนไฟลนก้นคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ถ้าไม่รีบทำเนี่ยผมว่ามันไหม้แน่นอนครับ ปัญหายาเสพติด ตั้งกับคุณเศรษฐานายกอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณมาประกาศครั้งสุดท้ายที่ปปส.เนี่ย ถ้าภายในระยะเวลา6 เดือน1 ปีต่อไปนี้ ยาเสพติดยังอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง ได้แต่จัดอีเวนต์ได้แต่ประกาศแต่ยังไม่มีผลนะ คนเขาก็จะหัวเราะเยาะไปเปล่า เคยปราบปรามยาเสพติดแบบชนิดเด็ดขาดฉกาจฉกรรจ์มาแล้ววันนี้ผมว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย ต้องทำให้ได้และถ้าทำไม่ได้ คนเขาก็อาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันจะไปทำได้ยังไงก็ไอ้พวกค้ายาเสพติดมันพวกเดียวกัน นี่แหละ มันก็จะเป็นหอกด้ามที่สองกลับมาทิ่มตำอีกเหมือนกันการพนันอบายมุขมิจฉาชีพความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินการคอร์รัปชันความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ย หลายเรื่องหลายประการเนี่ยผมว่า ไปหยิบเอาเรื่องใหญ่ๆ แล้วทำให้ได้นะครับ จัดลำดับความสำคัญของงานเหล่านี้ออกมาให้โดนออกมาให้กระแทกผมเชื่อเหลือเกินว่า ชื่อเสียงเกียรติยศของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะฟื้นคืนกลับมาแน่นอนเพราะสิ่งที่มันจะพิสูจน์และลบข้อคลหาได้นั้นก็คือผลงานสิ่งที่จะโต้แย้งกับพวกที่กล่าวหาโจมตีได้นั้นก็คือผลงานและสิ่งที่จะหยุดการเห่าหอนของพวกที่ใส่ร้ายป้ายสีได้นั้นก็คือผลงานและถ้าเวลาที่เหลือเพียงปีครึ่งไม่ทำวันนี้แล้วจะไปทำวันไหนเวลามันไม่มีให้กับพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณอีกแล้วครับถ้าจะทำก็ต้องรีบทำไม่อย่างนั้นประชาชนจะไม่รอเพื่อไทยและคุณทักษิณอีกต่อ